สวัสดีค่ะ
นั่งคิดกันแล้วเนาะ
ว้ายสวัสดีครับ
น้องหลุดอ่ะ
ขาไป ติดขอโทษนะครับ โอเค
น้องหลุดเหรอ
โอ้
ไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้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 
โอเค
สวัสดีครับ test test
อ่ะเริ่ม PEAKMINT ค่ะ fan meet 2025วันนี้ซ้อมแล้วอย่างเป็นทางการครั้งแรกใช่ไหม
ครับผมจริงๆเรามีการซ้อมpart vocal ไปแล้วด้วยแล้วก็จริงๆอันเนี้ย performance เป็นการเริ่มต้นเพลงใหม่ กันแต่ว่า spoil เพลงไม่ได้ครับ ครับผมก็เลยอยากจะเป็นการซ้อมรูปแบบใหม่ที่ใส่ headphone กัน ในการซ้อม
ซ้อมแบบไม่มีเพลง
ซ้อมแบบไม่มีเพลง
เพราะพี่ก็เดาไปว่าเพลงอะไร
ใช่อาจจะเป็นเพลงที่ทุกคนอาจจะรู้จักก็ได้
อ่า
หรืออาจจะไม่รู้จักก็ได้นะฮะ
อืม
แล้วเป็น
ครับผม
แล้ว
ยังไงบ้างคะพอได้มาแบบว่า
ซ้อมด้วยกัน
movement วันนี้อ่ะครั้งแรกด้วยกัน
อ๋อต้องซับหน้าครับผม
อืม <laughs>
เพราะ
เหงื่อออกครับ
เออ
<laughs> เราก็ใส่คอเต่ามาด้วย
ตื่นเต้นเพราะเจอมิ้นท์หรือว่ายังไง
อะไรนะฮะ
ตื่นเต้นเพราะเจอมิ้นท์เหรอ
ตื่นเต้นพอเจอพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละครับผม
อืม
ครับ
อืม
แล้ว <coughs> แล้วเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เอาพีคก่อนก็ได้ค่ะ
ครับได้ครับ
พอได้ขยับแล้วมันกายแล้วอ่ะ
ตอนเต้นพอได้ขยับแล้วเป็นไงบ้าง เข้า
happy ครับสนุกดีเพราะว่า
ง่ายเลยใช่ไหม
ก็ถามว่าง่ายไหมทุกทุก choreograph มันไม่ได้ง่ายหรอกแต่ก็ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของเพลงใหม่ที่เราได้เรียนรู้เพลงใหม่เนาะ
อืม
ก็สนุกดีครับสนุกดีเป็นการซ้อมครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ใส่หูฟังแล้วก็ซ้อมไปด้วย ครับก็บันเทิงดีครับผม
อืม
เป็นการซ้อมแบบ introvert
แบบ introvert ใช่ที่ไม่ให้คนรู้แล้วก็ กันลิขสิทธิ์ด้วย <laughs> ครับผม
แล้วมิ้นท์ล่ะคะเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
ของมิ้น ตอนนี้ก็ยังงงๆ <laughs> ก็มีโค้ชเนี่ยค่ะช่วยแล้วก็มีคุณครูพี่ๆที่แบบคอยสอนค่ะก็ เป็นการเต้นแบบเน้นๆครั้งแรกด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
เมื่อกี้ต้องคอยดูท่าจากพี่พีคตลอดเลย
ท่ายากไหม
ใช่ <laughs> ดูจากครูไม่พอยังไงเนาะ
ไม่แล้วก็ของเราสลับข้างกันด้วยครับผม
อ่า
มันก็จะยากๆกันนิดนึงเพราะว่าฝั่งเขาอะก็ต้อง
อืม
มันตรงข้ามกันเนาะพี่ไปซ้ายเขาต้องไปขวาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งก็สนุกดีครับสนุกดีก็วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาดูบรรยากาศการซ้อมที่เป็นการซ้อมจริงๆแล้วก็การที่แบบว่าเราขึ้นต้นเพลงใหม่ด้วยกันจริงๆครับผม
อืม
ท่ายากไหมคะ
ก็ถามว่า
ยากมากค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ก็สนุกมากแล้วก็อยากให้คนได้เห็นแบบ part การเต้นของเราแบบเต็มๆค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งปกติมิ้นก็ถนัดอยู่แล้ว
เป็นคนชอบเต้นโดยกำเนิด
ชอบเต้นค่ะแต่เรียกว่าถนัดไหมนี่ก็
อ๋อ
เต้นพอได้ค่ะพอได้
แต่พอมันต้องจริงจังเราก็อาจจะแบบ
อืม
ใช่อาจจะแบบยังเกรงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากขึ้น
พี่ว่าไงมิ้นเต้นสวยไหมเต้นเก่งไหม
ได้ครับเต้นเก่งครับ
เห็นลายเต้นน้องแล้วเป็นไง
เห็นแล้วเต้นน้องเราเป็นไงบ้าง
คือลายเต้นเขาเป็นคนลายเต้นแบบดีอยู่แล้ว
เอ้ยมองไม่เห็น
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่จัดระเบียบร่างกายดีอยู่แล้วเหลือแค่ท่า
อืม
อ่า
เหลือแค่ท่าแบบว่าต้อง ไม่ใช่ถ้าตัวเขานะตัวพลิกด้วยเนี่ย
<laughs>
คือต้องทำให้ท่ามันเข้าที่ก่อนแล้วก็
อืม
ต้องกลับไปนอนก่อนแล้วก็ตื่นขึ้นอันนี้
อ่ะ
อ๋อปะ
พูดจริงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs>
คือถ้าเราต้องเรียนท่าก่อนแล้วกลับไปนอนแล้วให้แบบสมองเขา การรับการประมวลก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นมันจะค่อยๆดีขึ้นครับผม
อืม
อ่า
ประมาณนั้นครับ
แล้วมิ้นล่ะเห็นพีคเต้นแล้วเป็นไงบ้างหรือเขาเจ๋งของ
โอ้ยอย่า
เขา
เขาอยู่แล้ว
อย่าอย่า
เก่งอยู่แล้วค่ะเมื่อ้กี้คือ
โอ
<laughs> จำท่าเราก็เต้นได้เลย
อื ม
คือพี่ดูจาก reflect กล้องครับ
ฮะ
ใช่แล้วก็จำจาก reflect กล้องเลยไงเมื่อกี้
จริงๆ fan meet ครั้งนี้ค่ะมันคือเน้นเต้นเน้น
ร้องหรืออะไรอ่า
ฟินเน้นร้องหรือเน้นอะไรเอ่ย
โอ้ คือมีทุกอย่างครับมีทุกอย่างที่ทุกคนอยากจะได้เห็นเนาะ
อืม
คืออันเนี้ยหลังจากที่ละครดูดับสอนเราจบไปแล้วอันนี้ก็จะเป็น part ที่เป็นพีคกับมิ้นจริงๆก็ตามชื่อเลยก็คือ PEAKMINT Fan Meet เนาะอยากจะเจอทุกคนครับอยากให้ทุกคนมาเห็นในภาพลักษณ์แล้วก็มุมมองของเราอีกมุมหนึ่งด้วยที่ไม่ใช่อาศิระและดุจอัปสรนะเพราะว่าอาศิระและดุจอัปสรมาเต้นก็เจ๋งดีเหมือนกัน
<laughs>
ครับผม
อ่า
อืมซึ่งวันที่8ใช่ไหมลูก
เตรียม
วันที่8ครับใช่ครับ
เปิดขายบัตรแล้วด้วย
เปิดขายบัตรแล้วครับที่ Thai Ticket Major นะครับก็ตั้งแต่ 1,500 2,500 3,500
ใช่ค่ะ
ครับผม
ไฮไลท์ spoil ได้ไหมที่นอกจากที่พูดมาเมื่อกี้มีอะไรบ้าง
ไฮไลท์ผม
ที่แบบเฮ้ยต้องซื้อ <laughs> ความพิเศษ
ไม่ใช่
ความพิเศษ
นะคะพี
ความพิเศษเรามีแน่นอนครับมีแน่นอนคือตอนเนี้ย พูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนไปดูกันในวันนั้นแต่ว่าอะไรที่ทุกคนอยากเห็นเนาะไม่ว่าจะเป็นมิ้นท์บนเวทีด้วยตัวคุณมิ้นท์บนเวทีด้วยแล้วก็ตัวพีคบนเวทีเนี่ยแหละก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอกันครับผม
คนก็คงอยากเห็น moment แบบฟินๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ
จัดไว้เยอะไหมคะ ที่ไว้เสิร์ฟอย่างนี้
ก็เดี๋ยวจะเอาเสิร์ฟอาหารบนเวทีแล้วกันนะฮะเราจะมีน้ำผึ้งส้มตำแล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วย
ส้มตำ ฮะ
อันนั้นไม่น่าฟินนะพี
<laughs> พี่พูดไปเรื่อยเลยครับผม ครับ
ค่ะ
ถึงขั้นต้องเตรียมหมอนไปไหมคะคนดู
หมอเราไปฟาดกัน
เอาไปจิกอะเอาไปจิกอะ
หมอไปฟาดกัน <laughs> หันมาแล้วก็เอ้ยฟาด
จ้า
ครับ
ค่ะ
แล้วมิ้นล่ะ
ค่ะ
moment บนเวทีที่แบบเตรียมไปเสิร์ฟแฟนๆมีอะไรที่ spoil ได้บ้างไหมคะ
ก็ อืม <laughs> moment หยุมหัว
moment อยู่หัว
moment เต้น moment ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทุกคนอยากเห็นเรา
อ่า
perform กันที่แบบ เคย request กันมาก็จะได้เห็นค่ะ
อืมจริงๆไม่ใช่มี moment แค่เราสองคนครับ moment กับแฟนคลับทุกคนด้วยก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ดีๆด้วยเหมือนกันครับผม
ขู่เขาแล้วเหรอื
อ ม
ใช้คำผิดปะเนี่ย หมายถึงต้องแบบเตรียมความพร้อมมาให้ดีๆแล้วกันจะได้สนุกกันแล้วก็แบบ
อืม
มีความทรงจำดีๆร่วมกันแน่นอนครับผม
มีแขกรับเชิญพิเศษอะไรไหมคะมาเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้
มีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับ
อ๋อ
มี
เดี๋ยวพี่จะรบกวนทุกคนขึ้นไปเวทีกับพี่ด้วยนะฮะแล้วก็แบบพวกเราด้วย
<laughs> เต้น battle
เต้น battle
กลัวแล้วพวกพี่กลัวแล้ว
<laughs> รอเล่นครับรอเล่น
ก็คือเต็มอิ่มแน่นอนนะวันนั้นเนาะ
แน่นอนครับผมแน่นอนก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับคือตอนนี้พวกเราตั้งใจทำงานกันมากเลยเนาะแล้วก็อยากเจอทุกคนตั้งแต่ตอนนั้นเราเจอกันดูดับสอนจบเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็แฟนคอนจบไปก็มีโอกาสได้เจอทุกคนแหละแต่ว่าในตามงานอีเวนต์เนาะก็ไม่ได้รวมตัวกันมากขนาดนี้เท่าไหร่ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนไปเจอกันเนาะวันที่ 8 ครับผมก็เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับเดือนกุมภาด้วยเหมือนกันยังไงก็ฝากด้วยครับผม
มีคนแซวเหรอแฟนมิตรหรือแฟนกัน
อะไรนะฮะ
งานเนี้ย
แฟนมีตครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
<laughs>
แฟนมีตนี่เลยครับตามชื่อแพลนไปได้เลยฮะ
อ้าวไม่ใช่ชื่องานแฟนมิตรเหรอไม่ใช่แฟนกันเหรอ
แฟนมีตวันที่8แต่แฟนกันทุกวันหรือเปล่าหรือไง
เอ้ย
โอ้โห <laughs> สาธุ
อ้าวสาธุอันไหน
อะไรนะครับ
สาธุอันไหนอันหลังหรืออันแรก
สาธุเก้าเก้า
สาธุวันแรก เอ๊ะ
ไม่ใช่แฟนกันอ่ะนะ
แฟนมีตครับ
อ๋อ
ใช่
มิ้นไปไม่เป็นแล้ว
เขายังไม่ตื่น
<laughs> ยังไม่ตื่นเลย
เราโป๊ะแล้วนะเราต้องโป๊ะนะ
<laughs> เราทุกคนยิงแบบ
พีกอะพีกโปอะ
ไม่ได้โป๊ครับเพราะพี่ไม่รู้เรื่อง <laughs> พี่ฟังไม่ทัน ถือว่าเป็นแฟนมีตแล้วกันเพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนมาแฟนมีตของพวกเรามากๆจริงๆครับ
ค่ะ
อ๋อมิ้นท์ล่ะลูกอยากฝากอะไรไหม
ฝากพวกเราสองคนด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ฝากแฟนมีตด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่าครับตอนนี้ต้องเอาสมองพี่กลับมาก่อนนะครับ
สาธุ
สาธุ คือพี่จะเป็นคนติดพูดสาธุครับด้วยเนาะ
อ๋อ
ใช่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 
ใช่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  อะไรที่เป็นเรื่องดีๆหรือว่าเรื่องที่แบบว่ามงคลอะไรพี่ก็สาธุหมดเลยครับผม
อันนี้คือหนึ่งรอบก่อนใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
แฟนมิตรเราหนึ่งรอบก่อนใช่ไหม
หนึ่งรอบก่อนนะครับหนึ่งรอบก่อนครับ
จะมีโอกาสสองรอบสามรอบเพิ่มรอบไหม
โอ้ก็แล้วแต่ความรักของทุกคนเลยที่มอบให้กับพวกเราครับผม
แสดงว่าถ้าบัตรโซเอาก็คือเพิ่มรอบได้
ก็ ก็ต้องถามทางช่องดูด้วยนะครับแล้ว
ทางผู้ใหญ่
ใช่ทางผู้ใหญ่ดูมาด้วยเหมือนกันครับ
อืม โอเค
โอเค
อ่ะเมื่อกี้มีเซอร์ไพรส์วันเกิด พีคด้วย
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ตกใจครับคือกำลังฟังหูฟังอยู่แล้วแบบกำลังซ้อมเต้นกันอยู่เนาะ
อือหือ
แล้วอยู่ดีๆก็ Happy birthday to you
อันนี้ ก็ตกใจเหมือนกัน
คือพี่ช็อตไปแป๊บหนึ่งว่าวันเกิดใคร แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อวันเกิดตัวเองนี่แหละ
อ่า
ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนครับเมื่อวานก็มีโอกาสได้ ทำเขาเรียกว่าไปจัดงานร่วมกับแฟนคลับเนาะแล้วก็เดี๋ยววันที่29นี้เดี๋ยวพี่ไปถ่ายชีวิตโคกระบือยังไงก็เอาบุญมาฝากทุกคนล่วงหน้าก่อนเลยนะครับผม
สาธุ
สาธ
สาธุครั
ุ
บ
กี่ขวบแล้วคะปีนี้
สาธุจริงแหละ
24ครับผมปีนี้
โอ้โหเด็ก
ครับ
มิ้นมีอะไรจะของปีของขวัญอะไรจะ
ของขวัญ เซอร์ไพรส์
ให้พีคไหมของขวัญพิเศษ
ให้ความหวังดีแล้วกันค่ะ
เอ้
อ๋อ
ให้กำลังใจ
ย
อ่า
เก่งมาก
กลจ
เก่งมาก
แล้วพีคมีอะไรอยากเป็นให้ของขวัญเป็นของเอ้ยให้ของขวัญตัวเองไหมปีนี้
ขอบคุณครับ คือพี่ให้ไปแล้วคือนี่ครับจะเป็นไป พักผ่อนกับคุณพ่อคุณแม่
อืม
ครับผมกับครอบครัวเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนาะเขาดูแลพี่มาตั้งแต่เด็กพาไปเที่ยวตลอดเลยพอพี่ทำงานได้มีโอกาสทำงานได้พี่ก็อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวไปพักผ่อนด้วยครับผมก็เป็นการพักผ่อนที่สนุกดีครับ ครับผม
อืม ไปกันทริปครอบครัว
ใช่ครับไปทริปครอบครัวครับอะไรนะครับ
ไปกันกี่วันคะ ไปกันกี่วันไปที่ไหนเอ่ย
โอ้ไป7 วันครับที่ฮอกไกโดญี่ปุ่นครับผม ครับ
ทำไมถึงเลือกไปที่นี่คะ
อะไรนะฮะ
ทำไมถึงเลือกไปที่นี่
ทำไมถึงเลือกไปที่นี่มีความพิเศษไหม
โอ้คุณแม่อยากไปครับคุณแม่อยากไปตั้งนานแล้วแล้วคุณแม่เคยพูดว่าแบบเออถ้ามีโอกาสเราไปฮอกไกโดกันเนาะแบบเอาแบบหนาวๆเลยเจอไป-12
คุณ
ครับ
โหดมาก
แม่ชอบเลย
คุณแม่ <laughs> คุณแม่บอกว่าไม่น่าเลย <laughs> ครับแต่สนุกครับพี่เหมือนได้กลับไปสู่อากาศเย็นๆก็สบายดีครับผม
อืม
ครับ
ปีนี้อยากทำอะไรพิเศษให้ตัวเองไหมคะฉลองวัย24ขวบ
ปีนี้เหรอครับก็อยากจะ มีโอกาสได้ทำเพลงแล้วกันปล่อยเพลงแล้วก็ตอนเนี้ย part ของละครมีทำหน้าที่ของมีเต็มที่แล้ว
อืม
ก็อยากจะให้ผลงานมันออกมาเรื่อยๆเนาะก็รอดูว่าทางช่องจะลงล็อตไหนส่วนที่อยากจะให้ตัวเองเป็น part ของงานด้วยแล้วก็ part ของของขวัญด้วยก็คืออยากจะออกเพลงให้มากที่สุดครับผม
อ๋อ
ปีนี้ตั้งเป้าไว้กี่เพลงคะเห็นบอกว่าจะปีนี้จะลุยเยอะเลย
เดี๋ยวตั้งเป้าไว้ก่อนก็คืออยากได้เพลงที่เป็นล็อตเมื่อของ5ปีที่แล้วอะครับจะมีอยู่เพลงที่พีชจะปล่อยวันที่14กุมภานี้ชื่อเพลงว่า Paradise ครับผม
อืม
จะเป็นเพลงเหมือน feel เหมือนแบบสนุกสนุกหน่อยครับ
แต่งไว้เยอะเลยใช่ไหมคะตอนนี้
แต่ว่าเยอะครับเยอะอยู่ครับผมก็รอ comeback ทีเดียวเลยครับ
อืม
นี่ตั้งใจที่จะปล่อยวันวาเลนไทน์เลยวันแห่งความรัก
มันเป็นคอนเซปต์ด้วยครับใช่ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วกันก็ตอนนี้เดี๋ยวอีกไม่กี่วันพีก็ถ่าย MV แล้วครับผม
อ๋อมิ้นได้ลองฟังได้ส่งให้มิ้นฟังบ้างยังคะ
จริงๆมี challenge แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเต้นเต้นเผื่อไว้ก่อนเลย
หรือว่าเป็นนางเอก
ครับผม
MV ไปเลยไหม
อะไรนะครับ
เป็นนางเอก MV ไปเลยไหม
โอ้โห ก็นางเอก MV ถือว่า
ค่ะ
อืม
หมายความว่าไงทำไมคิดนั้น
ไม่ใช่ครับ <laughs> คือนางเอก MV ใน MV อ่ะคือเป็นพีคเมื่อย้อน5ปีที่แล้วอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นนางเอก
เป็นใช่เป็นนางเอกเอง
ใช่เหรอ
ไม่รู้พี่พูดตามเขา
แล้วไม่โทษเขา
<laughs> กำลังคือจะเป็น challenge เนี่ยแหละครับที่อยากให้เขาได้เต้นด้วยครับผม
อืม
ก็จะเป็น เพิ่งคิดท่ามาสดๆเลยก็จะลอง test
ได้ค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ดูก่อน ขอบคุณครับ
หลังจากเพลงออก
ครับผมแล้วก็ของเขาเองก็มีละครที่กำลังรอ on ด้วยเหมือนกันครับ
เรื่องอะไรลูก
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
ของมิ้น อ่า ได้ดูเมื่อไหร่ได้กำหนดวันหรือยังทางช่องกำหนดวันยัง
ไม่แน่ใจว่าเขา กำหนดหรือยัง
แต่
เราพูดได้ไหมนะ
น่าจะไม่ได้
ภายในปีนี้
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 อ่า
ใช่ค่ะ
เร็วๆนี้
แสดงว่าปีนี้ก็คือทั้งสองคนงานเยอะเลยมีงานให้ดูเรื่อย
ก็
ก็มีผลงานที่แบบว่าเราเนาะตั้งใจทำกัน
ถ่ายเสร็จมาแล้วก็รอออนค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้ว ครับผม
ๆจะมีโอกาสได้เล่นละครด้วยกันอีกไหม
ใช่เพราะแฟนๆก็
น่าจะรอคู่นี้อยู่เหมือนกัน
ถึงใช่อยากให้กลับมาคู่กันอีก
อืม ก
ไม่รู้เลยแล้วแต่ช่องเนาะ
็ ไม่แล้วใช่ครับก็แล้วแต่โอกาสเนาะแต่ว่าอย่างก่อนอื่นเลยก็นี่เลย PEAKMINT Fan Meet ก่อนเลยที่ได้เจอพวกเราแน่นอนครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
8 กุมภาเดือนแห่งความรักด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ขำขำเราต้องจ้องพี่เขาไหม
<laughs> ทำไมดูพิรุธเลย
เราต้องจ้องพี่เขาไหม
<laughs> อ้าว
ครับ ก็เป็นเดือนแห่งความรักครับแล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่น่ารักน่ารักให้กับทุกคนเป็นของขวัญมอบให้กับทุกคนด้วยครับผม
ทริปที่จะไปทำบุญวันเกิดจะชวนมิ้นท์ไปด้วยไหมคะ
โอ้ ก็จริงๆถ้าสะดวกก็นี่แหละครับผมแต่ก็ได้ร่วมบุญมาแล้วด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
แต่เราเป็นคู่ที่ชวนกันไปทำบุญบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ชวนไปเลยล่ะ
ขาดอีกคนนึงครับ
หนูเกรงใจเขาเขาไปกับแฟนคลับใช่ไหมคะ
พี่เซนต์ อ่าใช่
อืมกับครอบครัว
ครับ
เดี๋ยวไว้ทริปแบบ2 ปีเดี๋ยวเราค่อยนัดแยกก็ได้
ใช่แต่ก็ได้ครับผมคือวันนั้นไปเร็วด้วยแหละครับแล้วก็เดินทางไกลก็เลยอาจจะแบบว่าให้แบบพักผ่อนแล้วก็ร่วมบุญกันดีกว่าเพราะว่าเดินทางไปที่ราชบุรีราชบุรีครับก็จะเดินทางไกลนิดนึงประมาณชั่วโมง2
อืม
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากว่าจะไปกว่าจะกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
พูดถึงการทำงานของเราสองคนหน่อยคือเจอกันนานแล้วเนาะสักพักแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยใช่ไหมคะหมายว่าไม่ต้องปรับจูนอะไรกันแล้วใช่ไหม
ครับ โอ้ก็การทำงานเราก็ทำงานมาด้วยกันนานพอสมควรแล้วเนาะก็เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วอะสี่ไหมเข้าปีที่สี่แล้วครับตั้งแต่เจอกันดุจอัปสร
อืม
ครับผมก็เหมือนทำงานมาด้วยกันตลอดเจอกันตลอดอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเราได้เรียนรู้ใน part ของการทำงานด้วยกันด้วยเหมือนกันครับ
ก็คือรู้ใจกันแล้ว
ก็เป็นการที่เราได้เจอกันแหละครับผมแม่โยงเหลือเกิน
งั้น
<laughs> ครับผม
<laughs> เป็น partner ในการทำงาน
มันต้องมีสักช็อตที่หลุดแหละพี่
<laughs>
เดี๋ยวมันต้องมีสักช็อตที่หลุด
ก็เป็น partner ในการทำงานด้วยแล้วก็ใน
อืม
part ของชีวิตประจำวันเราก็ช่วยกันทำบุญเนาะก็พี่รู้สึกว่า
อืม ช่วยกันทำบุญ
เอ๊ะถูกไหม
ใช่ถูกแล้ว
ถูกไหม
ชวนกันทำบุญ
ถูก
อ่ะชวนกันทำบุญครับ
ช่วยกันทำบุญ
ช่วยกันทำบุญก็ชวนกันทำบุญเพราะพี่รู้สึกว่าการทำบุญน่ะเป็นสิ่งที่เราได้รับมาจากทุกคนแล้วความรักจากทุกคนแล้วเราก็ต้องส่งกลับใช่ครับผม
อืมก็ส่งต่อ
ตอนนี้คือยังเป็นคู่จิ้นอยู่ใช่ไหมยังไม่เป็นคู่จริงอะไรใช่ป่ะคะคนเขาเอาใจช่วยมาเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ย
ก็ทุกคน happy กันในรูปแบบไหนเราก็ happy เหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะครับบางวันก็หยุมหัวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ
คู่จิ้นคู่หยุม
คู่หยุมคู่จิ้นคู่หยุม
เดือนแห่งความรักไม่เปลี่ยนสถานะไปเลย
อะไรนะครับ
เดือนแห่งความรักด้วยเปลี่ยนสถานะเลยคู่จิ้น
เลิกดีไงเลิกดี
คู่จิ้นเป็นคู่จริง
พี่ขอให้อวยพรให้ทุกคนดีกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆแล้วก็ขอให้แบบว่ามีความรัก ที่สมหวังกันทุกคนครับผม
สา
สาธ
ธุ
ยังไงคะให้ลุ้นต่อไปใช่ไหมคะคู่เรา
ก็ ครับผมก็ทุกคนก็ happy กันอย่างนี้เนาะ
อื
เราก็ happy ครับเพราะว่าได้เห็นแบบทุกคนแบบมีความสุขเข้าไปเอาจริงๆเราก็ไปส่องในโซเชียลกันเยอะอยู่พอสมควร
ม
คอมเมนต์ใช่ไหมคะเวลามีคนมาแซว
ก็ใช่ครับเพราะบางทีขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็เห็นแล้วเขา happy กันนะครับคือในช่วงเนี้ยพี่รู้สึกว่าการที่คนเรามีความสุขอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแหละก็เราก็อยากจะมอบความสุขในฐานะแบบที่พวกเราเป็นแบบนี้ให้กับทุกคนด้วยเหมือนกัน
อืม
ให้ความสุขแฟนคลับแล้วให้ความสมหวังด้วยไหมคะที่เขารอลุ้นให้เราเป็นคู่จริงให้ความสุขแล้วอยากได้ความสมหวังบ้าง
ใช่ มันจะได้แบบ ใช่
ก็ต้องรอลุ้นในอนาคตแล้วกันครับผม
มิ้
ครับ
ไม่
นพูดสิคะมิ้นลองบอกบ้าง
เออ
ค่ะ <laughs> ว่าอะไรนะคะ
เปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนสถานะมีโอกาสไหมคะเดือนนี้
โอ้โห
ลองดูไหมลองดูไหม
เป็นการหยุมหัว
อยู่หัว
หยุมหัวก็เดิม
จริงๆก็เนี่ยแหละค่ะเราก็แบบเป็น partner ในการทำงานที่ดีต่อกันแล้วก็ในชีวิตจริงเราก็เป็น partner แบบเป็นเพื่อนที่แบบคุยได้ทุกเรื่อง
อืม
สเปคไหมคะ
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดค่ะ
สเปคไหมคะแบบนี้
สเปค
ไม่มีสเปคค่ะ
อืมครับ
ไม่ ไม่เผยไม่อ่อนไหวบ้างเหรอไม่หวั่นไหวบ้างเหรอคะเจอกันบ่อยๆอย่างเงี้ย
น่าจะตีกันมากกว่า
น่าตีกันมากกว่าเราเจอกันคือเราเจอกันใน part ของการทำงานด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
มันก็จะมีปัญหาที่เราต้องแก้เหมือนแบบรูบิกเหมือนแบบพวกแบบว่า puzzle อะไรต่างๆเนาะ
อืม
ครับก็ในแต่ละวันก็จะต้องแบบช่วยกันแก้ปัญหาก็สนุกดีครับสนุกดี
ตอนนี้ก็คือมีความสุขกับความสัมพันธ์แบบ
ครับ
หยุมหัวไป
ยุมหัวกันไปก่อน
ใช่แล้วเราก็สบายใจแบบนี้อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่าไม่
เดี๋ยวเรายืนให้พี่ๆถ่ายภาพนิ่งเนาะ
ได้เลยครับผม